เวที ที่ยิ่งใหญ่ประดับไว้แห่งวงการ เหล่าดาราร่วมสร้างตำนานโชว์อลังการใน Star Stage จะร้องหรือเต้นเหล่าศิลปินเชิญมาประกาศสักดาให้เต็มตาเต็มโชว์ เรื่องหลัวรังการวาไรตี้ไฮโซ โชว์โชว์โชว์ใน Star Stage หนุ่มสาวเสียงดี จากเวที นักล่าฝัน Academy ของวัยมันร่วมสร้างสรรค์เพลงดีๆ ทั้งร้องทั้งเต้นทั้งเล่นทั้งรำเต็มความสามารถที่มี บนเวทีแห่งนี้ Academy Fantasia
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่เวทีแห่งดวงดาวที่หรูเลิศ Star Stage ครับ
ค่ะ แขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะ เป็นหนุ่มสาวนักล่าฝันค่ะ จากเวทีประกวดเรียลิตี้ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะคะ Academy Fantasia ค่ะ
เรียกว่าวันนี้นะครับมาทำให้รายการของเราร้อนฉ่าเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะ
วันนี้มีตัวแทนมาจากทั้ง สี่ รุ่นเลยครับ และก็บอกเลยนะครับว่าทั้ง สี่ คนนี้นะครับสุดยอดทั้งเรื่องของการร้องและก็การเต้นเลยครับ
ใช่แล้วค่ะ ขอต้อนรับนะคะ คุณวิทย์ AF หนึ่ง คุณพัชชา AF สอง คุณตุ้ย AF สาม และคุณลูกโป่ง AF สี่ ค่ะ และตอนนี้นะคะ ทั้ง สี่ ท่านพร้อมแล้วนะคะ กับโชว์ชุดแรกค่ะ เมเล่นักล่าฝันค่ะ
แผ่นฟ้าเบื้องบนกว้างไก สุดสายตา เมฆขาวบนฟ้า นุ่มนวลและสวยงามเฝ้ามองเมฆนั้น ล่องลอยไปบนฟ้าครามงาม จังฝันไฟ เหมือนฝันเลือนลางเคว้งคว้างลอยไป ไม่เหลืออะไรสักอย่าง ที่ทุ่มเทไป คืนมาเพียงความว่างเปล่า เหมือนฝันเลือนลางเคว้งคว้างลอยไป ทิ้งไว้เพียงควันบาง เบา ที่เห็นเป็นจริง มันเป็นแค่เพียงมายา
ฉันเป็นแค่ไฟตะเกียงมีเพียงแค่แสงลำไร อาจดับลงทุกเวลาที่ลมพัดพาผ่านไป เป็นแค่ไฟ ตะเกียงอย่าเสี่ยงกับฉันออกจากฉันไป ทิ้งฉันคนเดียวไว้ และกลับไปที่ของเธอที่มีตะวัน
ก็มีคนตั้งมากมาย แต่ทำไมทำไมต้องเป็นเธอ คนที่เราไม่ควรให้ใจ แต่ยิ่งห้ามก็ยิ่งฝันละเมอแต่ว่าเขามีเจ้าของอยู่แล้วเราก็รู้จักแต่รักมันไม่เคยฟังหรอกเหตุผล ความรู้สึกแทบเก็บไม่ไหวแต่ไม่รู้จะทำยังไงใจมันก็สับสนเก็บความลับที่มีในใจเอาไว้ไม่บอกใครก็เขาเป็นคนที่เพื่อนเรารักจนหมดใจแล้วทำไมยังคิดถึงเขาอยู่เรื่อยไปใจนะใจ แค่เพียงมองสบตาก็คิดไปอีกไกลหรือว่าเราเป็นคนที่ใจร้ายบอกใจจำไว้ว่าไม่มีสิทธิ์จำไว้ว่าเป็นเรื่อง ผิดคิดห้ามใจไม่ให้ทำร้ายเพื่อนเรา เขาเป็นคนที่เพื่อนเรารักจนหมดใจแล้วทำไมยังคิด